กว่าจะมาเป็นสวนกล้วยนะคะ คุณยายแก้วน่ะ จะเป็นคนไปขุดกล้วยอยู่ในพุ่นค่ะ อยู่ในสวนทางพูนพี่น้อง เดี๋ยวหนูจะแพนกล้องไป ข้างในสวนสละอินโดไหมคะบ่แม่นไกลๆได้พี่น้อง เพิ่นจะเป็นคนขุดขุดใส่ล้อบ่ตา
ออกมา
ขุดใส่ล้อมา คุณตาก็จะเป็นคน
กล้วย อืม
คุณตาก็จะเป็นคนอัน
ขุดหลุม
ขุดหลุมแมน สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วเด้อจ้ากับนุชโก้พาเที่ยวชมสวนเด้อค่ะ คลิปนี้นุชจะมาพารับชม สวนฝรั่งเด้อค่ะ เดี๋ยวพาพี่น้อง สวัสดีคุณตากันเนาะนี่จ้าคุณตาอยู่ไกลๆนี่ค่ะ
อืม สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณตาจ้ะ
เออสวัสดี อืม
มื้อนี้คุณตาจะพาท่านผู้ชมเนาะ ชมสวนสวนหยังกับคุณตา
สวนสมถะพาเพลิน
สวนสมถะพาเพลินเด้อค่ะ
เออเศรษฐกิจพอเพียง
เศรษฐกิจพอเพียงค่ะทุกคน
อืม
คุณตาจะพาท่านผู้ชมเด้อค่ะ รับชมสวนฝรั่งเนาะ
สวน
บักฝรั่ง
ฝรั่งสวนมักซิดา
สวนบักซีดาเฮาเด้อค่ะป้าค่ะคุณตา
อืม บ้านเฮา เฮาไปเบิ่ง
จ้า
เออ
ในพี่น้องสวนของคุณตา
ปลูกที่กายนี่ ก็ได้ขายแล้วปลูกง่ายซิดา
อืม
ว่าได้ยาก
ปลูกเมื่อปีที่แล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออ ปลูกวันกลางพรรษา มันกลางพรรษาที่ไหน นี่ล่ะ
ตาละตาหลายอยู่ด้วยตา
เออ เออ
ตาบ่ได้เก็บ
โอ้ยยาย
ไอโกเพิ่นเพิ่นไปเก็บบักซีดาจ้าคุณตาให้เก็บไปชิมค่ะพี่น้อง
มันหลาย เออ
เมื่อในหน่วยนี่เนาหน่วยหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
อืมคุณตา
มึงเนี่ย
เออ
ให้โกว่าเก็บไปซิมเมืองแน่เพิ่นว่า
อู้มันเป็นเสียดายครับ
เออ
คุณแม่
โอ้มันเน่าเนี่ย
เออมันมันเอามันไงดีอยู่
เอาง่ายดี
อืม ว่า
สีดาพันหยังค่ะคุณตาเนี่ย
เออ กินกินจู
กินจู
กิมจู
เออ
มึงนะ
กรอบ
อันนี้ผม
เม็ดบ่มี
ผมผมปาดเอาอยู่พื้นทั้งนั้นเลยเด้
โอ้แบบนี่น้ำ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 
ปาดเอาอยู่พื้นบ่
เปิดอุ้ยบาด
ว้ายฟงใส่นุช
นี่คือยืนแม่นใช่ไหม
โอ้ยยืนอยู่มองกัน ยืนอยู่มองเปิดก๊อกพอดีพี่น้องน้ำฟงใส่ขาเลยจ้า
เออ เออ เออ
นี่ ผม ซุ่มติดพื้นในตา
เออมา เออ
ไม่ได้มัน
บ่เบิ่งบ่ทัว
ป้าค่ะคุณตาพานุชชมสวนนะจ้า
ละเออมาที่อืม
คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ พาทุกคนรับชมสวน
เออ ปลูกง่ายสิดา
หมากสีดาจ้า
เป็นหมากดกอืมพันธุ์กิมจู
พันกิมจู
หมากก็ใหญ่
อืมนั่นไง
คิดว่ามันสิบ่ดีเอ้ย
ตาห่อเลยบอกค่ะนี่ห่อไว้
อ๋อ อืม
กันแมลงกันแมงวันขี่ใส่เนาะตาเนาะ
กรอบเออ กรอบ เออกรอบดี
กรอบดีคุณตาบอกค่ะทุกคน
เออ
เน่าแล้วยาย
อืม คุณยายก็มาค่ะ
มาย้ายมาเข้ากล้องย้าย
อ่ะคุณตาว่าอันยายยายมาเขากล้อง
มามา
มาบ่พอยายจ้าเถื่อค่ะพี่น้อง
มาเข้ากล้อง
นี่ไงคุณยายแก้วค่ะแฟนของคุณตาจักรีนะคะสวัสดีค่ะคุณยาย
เออสวัสดียกมือ
คุณ ความสุขของผู้เฒ่าพี่น้องเพิ่นฟื้นฟื้นค่ะเพิ่นได้เขากล้อง ลง YouTube
คุณนะ
นี่จ้ะ
เน่าด้วยนี่
ไปยาย มื้อนี้เดี๋ยวพ่อคุณยายพี่น้อง
หาผู้ผู้
นุดกับโคมาซื้อสลาจากคุณตาก็เลยว่านไป
เฮาเอาบ่ทัน
มันก็เจ็บเลยยาย
ไทย ไทยอันสวนบักซีดาคุณตาแน่เพิ่นว่า
งามมากงามนี่
อู้หมากคืองามแต่คุณตานี่
หมากงามหมากใหญ่อยู่
มานะ
แต่ว่าเฮาคั่วนำบ่ทัน
ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกเนาะสองคนหนึ่ง
มันมาปลูก
ได้เก็บไปขายแน่หรอบ่ค่ะ
เออเก็บไปขาย
อืม
คิดว่าสิว่าไม่ได้ขายแต่เก็บไปก็ได้ขายอยู่
อ๋อตอนแรกว่าจะปลูกล่องเมืองบ่จ้า
เออทดสอบทดลองว่ามันจะเป็นยังไง
บ่ตา
ช่วงช่วงฝนของเฮาฮ้อแล้วน้ำมันเข้า
เออ
พ่อเก็บไปขายแล้วเนี่ย
ว่านี่ก็เก็บไปอยู่
คุณตาขายกิโลจักบาทค่ะเนี่ย
ไปกองขายยังไงย้ายขายยังไงแล้ว
ยายขายกล่องละเศร้าบ่จ้า
กองเจ้า
กล่องละยี่สิบบาทคุณยายจะพูดไม่ได้นะคะทุกคน คุณยายพูดไม่ได้แต่ได้ยินทุกคำนะคะ
โอ้ฉันว่ามันผิวมันดีนะ เออหมากมันสวยงาม
โอ้หมากสวยงามเลยนะ
ที่แรก บ่บ่ค่อยมักเด้
อืม
เออข่อยก็บ่ค่อยมัก
อืม
เพราะว่ามันแข็งบ่ดี
เขียวบดี
บัดนี้ บัดที่นี่แห่เนาเออก็แซ่บอยู่สิเนาะ
เอ
เออ
อ
ย่ำย่ายมาส่งข้าวซ่าพอได้กินอยู่ได้เนาะ
เออพ่อได้เก็บบักซีดากินเนาะตา
เออมันเน่าว่าแม่นบ่ยาย
คุณยายเพิ่นจะบ่มีเสียงแม่ค่ะพี่น้องเพิ่นมีโรคประจำตัวเพิ่นก็เลยกระทบกระเทือนกับเกี่ยวกับหลอดเสียงเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้ยาย เออ แค่นี้ก่อนยาย
เอออันคุณตาปลูกอัน ดูแลง่ายบ่ค่ะนี่
เว้ยสะดวกสบายง่าย
สะดวกสบายวะที
ง่าย
ครบปีไปจ้านี่
แต่ว่า เกิดพอปีแล้วมั้ง
โอ้เกือบจะพอปี
เออ
ปลูกช่วงที่นุ่นมาถ่ายคลิปใหม่ๆหรอมาเนาะตาเนาะ
งานงาน
อืม
ก็ว่าโดนนี้เนาะ
พันกิมจูแมนค่ะ
มันกินอยู่
ก็ครบปีหนึ่งค่ะ
ปลูก ปลูกง่าย
มีวางขายนะคะช่วงนี้ค่ะคุณคุณตาจะให้คุณยายแก้วนะคะ เก็บไปขายที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอห้วยพึ่งเนาะ
อืมเทศบาล
นี่จ้านี่จ้าคุณยายเพิ่นจะเก็บไปขาย กล่องละเศร้าบาทจ้าพี่น้องเศร้าบาทได้จักหน่วยคุณยาย กองละยี่สิบบาท โลละยี่สิบกองละยี่สิบ
ไม่เฮ็ดเป็นของ
โอ้ให้เป็นกองกองละเศร้าบาทใส่ค่ะลองลองสาธิตนะคะ
ชาบู สามารถ ชาบู สามารถ เท่านึง
อ๋อสามหน่วยเศร้าหนึ่งโอเค โอเค โอเค เอฟ ซี นุชโก้เด้อจ้า สามหน่วยเศร้าเด้อจ้าพี่น้อง
ปลูกมันง่ายคัก
เออ
อันมักซิดา แต่ว่าต้องน้ำถึงด้า
ตาว่าปลูกง่ายคัก คือบักซิดา
ช่วงแรกๆปลูกบ่ทันได้เฮ็ดน้ำใส่เลยมากระจองกระแจงมาเจนๆคลอแค่แล
อืม
มาที่นี่เฮ็ดน้ำใส่เปิดน้ำใส่
จ้า
โอ้ยหมากนี่ใหญ่
หมากใหญ่วะติ
เออ มันแต่มันอยู่กับน้ำ
จักต้นค่ะอยู่นี่แหม่ประมาณจักต้นคุณตา
นะ ไว้เศร้าก็ต้นตัว
ประมาณยี่สิบกว่าต้น
มากก็ต้นมันมา
เนื้อที่หน่อยๆเนาะตาเนาะ นั่นไง สวนเกษตรผสมผสานเด้อค่ะ
มันจะมีหมาก อันอย่างก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไกลๆคุณตาก่อน
ต้นนั้นไหม ต้นมาเขาเอิ้นมาเออละมุนละมุน
หมักละมุดบ่ตาน่ะหมักละมุดแม่น <laughs> โอเค
ละมุน ฮะนี่มาสิ
คุณยายว่าไปพุ่นไปพุ่นพี่น้อง
เนี่ย
อืม
เอาไปว่าสิเก็บอย่างว่าสิเก็บไปแล้ว
แหน่พี่น้องครูสางครูสม
อืม
ครูสางครูสมอีหลีพี่น้องแหน่เพิ่นเฮ็ดเกษตรสองคนเด้อจ้า
นาปลูกอยู่ มักซิดานี่ก็ได้
อืม
อืม เป็นปลูก
คุณยายจะเก็บไปขายแล้วค่ะพี่น้อง
นี่ก็ ก็ไหลยี่อยู่ก็ต้น
อืม
ปลูกทดสอบทดลองมึง
จ้า
ว่าอันไหนมันดี นี่สวนกล้วยนี่ก็เรื่องน่าทดสอบ ออกเลยเด้
อืม
ปลูกไว้กลางพรรษานั่นน่ะนะ
กล้วยบ่จ้า
ออกออก ออกปีออกนั้น
ทั้งข้างนี่ก็มีสวนกล้วยมันได้อค่ะพี่น้อง อาจ้าพี่น้องหลังจากที่เฮาชมมันสวนบักฝรั่งเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือสวนบักซีดาเด้อจ้า หนุจะพาพี่น้องเด้อให้คุณตาพาชมสวน สวนกล้วยของคุณตาเด้อค่ะนี่
เออ มันไม่ได้ต่อเติมเรามาเลย
อืมคุณตาบอกว่าต่อเติมนะคะใช้คำว่าต่อเติมสวนไปเรื่อยๆนะคะ
เออ ปลูกไว้กลางพรรษา ปลูกเมื่อกลางพรรษาที่แล้วมา ออกดอกออกเครือแล้วนี่
อืม
เออ
เดี๋ยวหนูจะถ่ายไกลๆคุณตาเด้อค่ะบ่ได้พกไม้มานำค่ะพี่น้อง
ง่ายง่าย อืม
โอเคจ้าคุณตา ไปพาหนูชมสวนค่ะ
มาตรงนี้ มาบางท้ายต้นนี้โอ้งามครับ
อุ้ยปีเพิ่นคืองามแต่คุณตาพุ่นน่ะ
ปีใหญ่ เออปีใหญ่ปีงาม เออ
อืมนั่นไงพันธุ์นี่ยังก่อจ้าคุณตา
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้าเนาะ
เออ
ต้นอุดมสมบูรณ์
ปลูก กลางพรรษาที่ที่ผ่านมาน่ะ
กลางพรรษาที่ผ่านมาเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็สิเข้าพรรษาเออปีปีเลยเนาะ
จ้า
เออ อืมบัดที่นี่วิธีพามาเบิ่งหมาก หมากทับทิมต้นละห้าร้อย
อุ้ยทับทิมต้นละหาลอยวัดดี
ซื้อมาจากสวนจระแสง นี่กำลัง
ใช่ค่ะ
กำลังออกหมาก
กำลังออกหมากหมากทับทิมจ้ะพี่น้อง
ทับทิมสวนจระแสง มันละนิ่ม
สวนจรัสแสงอยู่ใสค่ะสวนจรัสแสง
ปากช่อง อยู่ปากช่อง
อยู่ปากช่องเนาะชื่อสวน
สั่งซื้อเขาเจ้ามามาปลูกฮะสี่ต้นมา
สี่ต้นเนาะ
เออ
ซื้อทับทิมพันธุ์อหย่างคุณตาคือต้นแพงแท้
ตลอดแสงมันละนิ่ม
จลัดแสงเมล็ดนิ่ม
เออ
อืมซื้อมาจากปากช่องวะเตีย
มัน เนี่ยสวนจระแสง
ปลูกได้
อันนี้ก็ปลูก
โดนแล้วบ่คะนี่
พ่อๆกันกับต้นกล้วย
หนึ่งปีเนาะ
เออ ต้นละห้าร้อย
ต้นหนึ่ง
เออ
แมน ห้าร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม
อัน สี่ต้น สองพันสี่ก็ค่าส่งต้นละร้อยใช่ไหม
สี่ต้นสองพันสี่
อืม ต้นน้อยๆนี่ขึ้นมาแล้ว
แมน
นี่
อ๋อคุณตาก็จะปลูก
เออนี่สิเน้นหนัก
ต้นทับทิมไว้ด้วย
ทับทิมต่อไป เพราะว่ามันมันเป็นพืชที่คนบ่ค่อยสนใจมันนะ
แมน
เมล็ดนิ่มอันนี้
แล้วเม็ดข้างในสีอย่างค่ะคุณตาสีแดงเนาะ
ของตลาด สีแดง สีแดง ว่ามันแดงอินเดียเด้
อืม
ว่ามันว่ามันแดงเจ้าพระยา
จ้า
มันมีแดงว่ารวยมีหลายอย่างอยู่
จ้า
อันนี้อันอันนี้พันธุ์บ้านทางตรงนี้
อันนี้พันธุ์บ้านเฮา
บ่เป็นหมากบ่บ่เป็นดอกเป็นหยังบ่
โอ้เอ้าเออคนละอย่างให้เลยเหรอคุณตา
พันพันธุ์บ้านเฮา เออคนละอย่าง
อุ้ยสมกับราคาเพิ่นอยู่นี่
เออ
นี่ต้นเล็กๆนะคะนี่ขวบปีแล้วจ้าคุณตาว่าออกลูกออกผลแล้วจ้า
คนละอย่าง ทับทิม
อืม
นี่ ตัวที่นี่มาขยายออก คิดว่าจะ ต้นตอนเอาจากต้นน้ำมันแห้งมาปลูกนี่ตอนมาแล้วนี่
จ้า อ๋อคุณตาใช้การตอนด้วยนะคะเพื่อที่จะขยายพันธุ์ค่ะทุกคน
ขยายพันธุ์
ต้นทับทิม
ใส่ต่อกิ่ง
พันธุ์นี้อย่างก็จ้า
ทับทิมจรัสแสง
ทับทิมพันธุ์จรัสแสงนะคะท่านผู้ชม
เออ
หนึ่งปีหนึ่งปีออกลูกออกผลเนาะ
มาจากปากช่อง ออก อันนี้
ต้นละห้าร้อยบาทค่ะซื้อมาจากปากช่องค่ะ คุณตาบอก
อันนี้ต้นหนึ่ง
อืม
ที่ว่าสี่ต้นแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง
ซื้อมาสี่ต้น
ตายตัวหนึ่งเพราะปลูกย้ำฝนกลางพรรษามันแฉะ มัน
จ้า
ตายไปตัวหนึ่ง
อืม
ไม่เหลืออยู่สามต้น มันเลยขยายออกมา
จ้า
ต่อกิ่งมามาปลูก เพิ่ม คิดว่าจะจะต่อกิ่งอะไรนี่
นี่แหละค่ะ
มัน มันนางวันพร้อม
ผู้เฒ่าต่อเติมสวนเด้อค่ะบ่แม่นต่อเติมบ้านเด้อพี่น้อง แต่ก่อนตรงนี้เป็นบริเวณว่างๆเนาะคุณตาเนาะแต่ก่อนเนาะที่เราทำคลิปกันใหม่ๆตรงนี้
ว่างว่างเปล่า เออเป็นสระ
ตรงนี้จะเป็นเดินแล้วเด้อค่ะพี่น้องบ่มีหยังเลยเด้อจ้านี่ตรงนี้ ปัตตานีนี่คุณตาเพิ่นก็เลยคิดไอเดียต่อเติมสวนจ้าพี่น้อง ต่อเติมสวน ก็คือ นำต้นทับทิมแล้วก็ต้นกล้วยที่เรามองเห็นนะคะ นี่ค่ะ
ต่อไปที่ว่าจะปลูกสละแซมตามป่ากล้วย
อ๋อ
โครงการ
โครงการต่อไปของคุณตา
ก็เออ เป้าหมาย
เป้าหมายต่อไปเนาะ
เออ
คือจะทำสวนสละไว้หน้าสวนค่ะ
นี่ ที่ปลูกสละ
เพราะว่าแขกไปไทยมาเขากับบ่ฮู้เนาะตาว่าเขามีสวนสละข้างในเนาะตาเนาะ
เนี่ย เนี่ย
เราต้องเอามาโชว์หน้าบ้านของเรา
โอ้มาโชว์ ทั้งหน้าบ้านเห็นยังไง
แมน นี่ค่ะ
ต้นสละอินโด
สวนของคุณตาหาง่ายนะคะติดกับ ถนนนะคะ มี เอฟ ซี ของนุชจะทักเขามาว่าสวนคุณตาอยู่ตรงไหนไม่เห็นต้นสละสักต้นเนาะคุณตาก็เลยจะต่อเติม โดยการปลูกสละหน้าสวนนะคะ เป็นเส้นบ้านไทรงามนะคะนี่ พิกัดอยู่ที่บ้านไทรงามค่ะ
ง่ายๆไปมาสะดวก
หาง่ายจ้ะทุกคน ไปมาสะดวก ต่อไปก็หาง่ายกว่าเดิมเนาะถ้ามีต้นสละหน้าสวนนะคุณตาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม นั่นนะงามแต่คุณตาปะเฮายางวกไปทางอันเถียงนาเฮาจ้ะ
พูดมา
คุณยายไปถ่ายอยู่เถียงละ อืม
ปลูกสละพันธุ์ พันธุ์บ้านเฮา
สละ
พันธุ์อย่างเนินวง สุมลี
อืม
เอามาปลูกสี่ห้าต้น
คุณตาเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาสละมาแซมน้ำต้นกล้วยนะคะพี่น้อง
ทดสอบทดลอง อืม
สละเพิ่นก็มักห่มอยู่เนาะตาเนาะเพิ่นบ่มักแดดจัดเนาะสังเกตเมืองนะ
นั่น นั่น อันนี้แล้วก็จะปลูกตาม
นี่เด้บ่แม่น
ทดลอง
นี่เด้นี่เด้เกิดแล้วค่ะพี่น้อง
เออ เกิดแล้ว ก็ปลูกก่อนทดลอง
อืมทดลองปลูกปลูกเม็ดบ่ค่ะนี่
อัน
ปลูกเม็ดหรือว่าเฮาพอใส่ถุงก่อนจ้ะ
เนี่ย เพาะใช้เพาะใช้ถุงถุง เออใหญ่หลังก็มาลง
อืม ใหญ่แล้วเฮาพอนี่ใส่เวลา
อืม
จักเดือนหนึ่งปีเลยบ่ตา
ปีเป็นปีเออ เพราะปีนี้ปีหน้านี่
เอาจึงเอาปลูกโอ
ปลูกได้เออ้
อันนี้เฮาก็ยังบ่รู้เด้เนาะตาว่าต้นผู้ต้นแม่เนาะ
แม่น จัก
นี่ลึกนี่คือข้อเสียของการปลูกสละเนาะตาเฮาต้องมาคอยรุ่นเนาะ
อืม ก็ปลูก
ถ้าปลูกเม็ด
เพื่อไว้ เออ
อืมอ๋อต้องปลูกเผื่อไว้ด้วย
อืม ปลูกหลายต้นมันจะเป็นตัวผู้ตัวแม่นะ
ปลูกหลายๆต้น จ้า
เพราะว่าเขาบ่รู้ว่าเป็นตัวผู้ตัวแม่
เป็นตัวผู้ตัวแม่แมน ต้องปลูกหลายๆต้น
เพราะว่า
อืมโอเคเนาะ
คันบ่มีตัวผู้ก็บ่ได้กินด้วยกัน ต้องอาศัยกัน
แมน หันบ่มีตัวผู้มันกะขยายพันธุ์บ่ได้เนาะตา
เออ มันมาเป็นหมาก
หันบ่มีตัวแม่ก็บ่ได้เนาะ
เออ
สรุปแล้วต้องมีตัวแม่กับตัวผู้
แม่น
อยู่ในสวนเดียว
ก็ <laughs>
<laughs> โอเคเนาะคุณตาเนาะขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้ โชคดีเด้อโชคดีโชคดี
จ้าขอบคุณมากๆค่ะคุณตา
มาแวะมา เบิ่ง
ที่ให้ลูกหลานได้ไม้ถ่ายคลิปเนาะคุณตาเนาะ
อืม มาสนับสนุน
จ้า
เออตาก็
ใจดีใจดีพี่น้องเขามาย่ำใด
ดี ดีใจตัว เออ
อันตาดีใจคือยังได้พี่น้องที่เห็นเจ้าของอยู่ใน
เออ
YouTube แม่ยิ้มมุยมุยเลยเด้ อืมเพิ่นว่าบ่มีผู้ใดมาถ่ายคลิปจักเทียค่ะมีแต่นุชโก้นี่ล่ะจ้า ยังว่าเสียดายมาพอกันตอนคุณตาล ไว้แปดสิบเนาะน่าจะพอกันตั้งแต่โดนๆพี่น้อง ในงานจะพาคุณตาเฮ็ด YouTube จ้า สอนคุณตาเฮ็ด YouTube แม่พี่น้องแต่ว่ากับบ่ทันเนาะตาเนาะอายุหลายแล้วบ่เห็นหุงแล้วเนาะ
เออ อายุหลาย มามาคือดอก
แม่น เนาะโอเคค่ะคุณตา
โอเค
ก็หลายเฮากะยาวเนาะคุณตาเนาะ
เอา โชคดีเด้อโชคดีโชคดี
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
อืม